สวัสดีครับ พบกับรายการเล่าเรื่องพระครับ วันนี้มีเครื่องราง อีกชนิดหนึ่งมานำเสนอให้ท่าน ได้รับชมและรับฟังนะครับ สำหรับเครื่องรางที่ท่านเห็นนะครับ ก็คือ วัวเทพหรือว่าวัวนนทสูรนะครับ เป็นของหลวงพ่อขันติ วัดพระเจ้าศรีสัมฤทธิ์ครับ อยู่ที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับ ตัววัดก็อยู่ทางเดียวกับทางไป ไร่ชาฉุยฟงนะครับ อยู่อยู่ที่แม่จันนะครับ ยังไงท่านใดมีโอกาสไปเที่ยวเชียงรายนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะครับ ก็แนะนำให้ลองขับเข้าไปครับ ที่วัดพระเจ้าศรีสัมฤทธิ์นะครับ อยู่ อยู่ไม่ไกลครับ หน้าเข้าไปเที่ยวก็แวะเข้าไปนะครับ ไปกราบหลวงพ่อขันตินะครับ แล้วก็ไปดูวัดวัดตอนนี้กำลังก่อสร้างสวยงามมากเลยนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อีกหน่อยก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ นักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะได้เข้าไปเที่ยว ที่เป็นสถานที่เที่ยวที่หนึ่งของจังหวัดเชียงรายนะครับสำหรับวัวเทพนะครับ หลวงพ่อท่านได้เมตตาจารยันนะครับ แล้วก็เบิกเนตรให้กับ วัว นะครับวัวเทพนี่ทุกองค์ทุกตนเลยนะครับ ท่านใส่ใจแล้วก็มีความเมตตามากๆนะครับสำหรับประสบการณ์เขาพูดกันมานะครับ ว่า ก็เกี่ยวกับเรื่องของการของไม่ดี เรื่องของโชคลาภเรื่องของความเมตตานะครับ ก็มีคนเคยเล่าว่าเคยอธิษฐานให้ถูกลอตเตอรี่นะครับ ก็ถูกกันมาแล้วนะครับนี่ก็เป็นเรื่องปัจจตังนะครับเล่าสู่กันฟังตามที่เขาเล่ากันมานะครับ ให้ดูนะครับ สวยงามมากครับ ยังไงท่านใดที่พบเห็นนะครับ เจอก็ ไม่อยากให้พลาดครับผมให้ดูนะครับ สวยงามนะครับ มาก็จะเห็นว่ามาพร้อมกล่อง มาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วผมจะ หาวัตถุมงคลของหลวงพ่อขันตินะครับ มาให้ท่านชมอีกนะครับ ดีจริงๆครับ อยากให้อยากถ้ามีโอกาสไปที่เชียงรายอยากให้แวะเข้าไปกราบท่านนะครับ ท่านจะได้อะไรเยอะมากจริงๆครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ